มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มะนาวพริกพาเหรดขยับราคาขึ้น คาดตรุษจีนจะแพงไปอีกค่ะ วันที่ 11 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจราคามะนาว และพริกชนิดต่างๆ ที่ตลาดนัดหน้าดับเพลิงเบตง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา พบว่ามีการปรับราคามะนาวแล้วก็พริกขี้หนูสวนพริกจินดา ขึ้นราคานะคะ โดยล่าสุดพบว่ามะนาวขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 110 บาท เฉลี่ยลูกละ 8 บาท ส่วนพริกขี้หนูสวนปรับขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 350 บาท ส่วนพริกจินดากิโลกรัมละ 100 บาท และมีแนวโน้มที่จะปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นในช่วงตรุษจีน ที่กำลังจะมาถึงนี้ด้วยค่ะ แม่ค้าขายมะนาวแล้วก็พริกสดบอกว่าราคามะนาวระยะนี้มีการปรับราคาขึ้นทุกวัน ซึ่งวันนี้ราคามะนาวอยู่ที่กิโลกรัมละ 110 บาท ซึ่งจากเดิมในช่วงที่ผ่านมาอยู่ที่กิโลกรัมละ 70 บาท ขณะที่พริกขี้หนูสวนจากเดิมกิโลกรัมละ 150 บาท ขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 350 นะคะ ส่วนพริกจินดากิโลกรัมละ 100 บาท จากเดิม 70 บาทค่ะ แม่ค้านะคะบอกว่าการปรับราคาทยอยปรับขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาและคาดว่าราคาจะพุ่งขึ้นสูงอีกครั้งในช่วงตรุษจีน และจะมีแนวโน้มจะขึ้นอีกในช่วงหน้าแล้ง และมะนาวออกผลน้อย แต่ปริมาณคนใช้ยังเท่าเดิมทำให้ต้องปรับราคาขึ้นตามกลไกการตลาด และช่วงใกล้ตรุษจีนคนน่าจะใช้มะนาวเยอะขึ้นด้วยค่ะ บรรดาพ่อค้าแม่ค้าต้องปรับตัวกันด้วย รับมะนาวจากพ่อค้าคนกลางนำมาขายในแต่ละวัน ขณะที่ลูกค้ากำลังซื้อก็ลดลง จากเดิม 10-20 ลูกลดเหลือ 5 ลูก และจะเลือกที่ใช้อย่างอื่นมาทดแทนความเปรี้ยวของมะนาวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ